สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์วันนี้ก็จะมารีวิวขายอีกครับผมคันนี้เป็นเวฟ100 2005เวฟ100 S 2005ครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ ราคาเท่าไหร่ก็โทรมาครับทาง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับผม จะลงไว้ใต้คลิปครับ ว่าราคาเท่าไหร่ครับผม สนใจก็โทรมาครับ จะลงเบอร์โทรไว้ สภาพพร้อมใช้งานยาวๆเลยครับ เครื่องดี เช็คทุกจุดทั้งคันครับ ทั้ง ล้อหน้าล้อหลัง เบรกหน้าเบรกหลังครับ เครื่องยนต์ครับ รถสภาพ 80% แน่นอนครับ มาดูออปชั่นครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทให้ฟัง ดูแล้วครับ สตาร์ทง่าย เครื่องเงียบครับ เงียบมาก ใช้งานยาวๆเลยครับ ใครที่สนใจก็โทรมาเลยครับผม ใต้คลิปครับ ไฟครับ ไฟหน้าไฟท้ายออกหมดครับ ไฟหน้าไฟท้าย ตอนนี้ไม่มีแบตครับ นี่ครับ ต้องเร่งหน่อย ครับ แต่กำลังครับ ไฟท้ายครับ เลี้ยวซ้าย อ้าว น้ำมันหมดหรือเปล่า เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาครับ สูงต่ำมีครบครับ ก็พร้อมใช้งานครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถประมาณ 80% ได้ครับ เครื่องยนต์นี่น่าจะ 90 ครับ แต่ตัวรถเนี่ย 80% ครับ สวยพร้อมใช้งาน ซื้อไปไม่ต้องซ่อมอะไรอีก ใครสนใจก็โทรมาเลยครับผม ฝากติดตามช่องด้วยครับ เคล็ดลับมอไซค์ครับ ซ่อมมั่งขายมั่งแนะนำการซ่อม แนะนำเคล็ดลับเกี่ยวกับมอไซค์ ไม่มีเล่มครับคันนี้เล่มไม่มีครับ เล่มหาย แบบว่า เจ้าของรถเก็บไว้ไหนไม่รู้ จอดทิ้งไว้ครับ เอามาบูรณะใหม่ครับผม น่าใช้มาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ